สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็น่าก็มาฮู้รับฮู้ข่าวเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าลูกเพิ่น แม่เพิ่นพาไปเอ็กโกเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เป็นลูก
คนจ้า
เป็นลูกผู้ชายเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละพี่น้อง อันนี้กับ
ต้องสิจับให้เด้อ
ใบหน้าเนาะเบิ่งเด้อให้ตาอ้น
สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน
เด้อพี่น้องเด้อ
ก็หน้าเพิ่นน่ะใจเพิ่นอยากได้ผู้หญิงได้อพี่น้องเลยแต่ออก
นี่
ดังโมโมได้ดังสิดังโมคือพ่อเพิ่น
ว่า
อืม
เขาก็บ่ได้โม้ได้ดอกแต่ก็ดีเนาะ
เห็นเบิดแล้วเป็นตีนเป็นแข้งเป็นขามีหูมีหยังเบิดเลย มือตีนดินดาวดาวดาว
อันนี้บ่อยากชัดเจนเนาะตัวนี้ชัดเจนกว่า
แข็งแห้งดีพี่น้องเอ้ย เปิดแฟลชแต่ขอยันมืดเถอะ เด็แจ้งบ่
แจ้งเออแจ้งเนาะ
อืม นี่เด้ อันนี้อันอันคันสามมิติและภาพมันสีออกแดงๆเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เพราะว่าอันเด็กน้อยยังน้อยยังน้อยอยู่ยังบ่เห็นคักเพิ่นว่าให้รออีกจักประมาณหกเดือนแหละสิเห็นแจ้งเลยพี่น้อง
อืม หกเดือนเนาะ
สิเห็นรูปหน้าตาเลยว่าคือพ่อหรือคือแม่ ประมาณเดือนที่หกจังสิพา น้องลุงไปเบิ่งน้องเพิ่นอีกพี่น้อง
ไปโกงอยู่เนาะ อ่ะ
ดีใจสมใจแล้วก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
ก็ สมใจแม่แล้วพี่น้องวันนี้ <laughs> อยากได้ลูกชายสมใจเหมือนคักเนาะ
สมใจแล้ว
ปกป้องพ่อแม่นั้นเป็นลูกผู้ชายเนาะพี่น้อง ปกป้องครอบครัว เขาก็เก่งกระยำพันใหญ่มากอะ
สิมาอัน สิอุปลาซิวพี่น้อง
ก็ตอนมีแต่ลูกผู้หญิงเขาก็บ่นั่นเนาะอ้น
สิเฮ็ดอุปลาซิวแล้วก็ขัวจิโร่
เดี๋ยวปลาซิวเด้อ ก็น่าพาอยากได้ผู้หญิงเพราะว่า ผู้หญิงผู้ชายในเฮือนละลายมีแต่ผู้ชายพี่น้องก็ดื้นอยู่เนาะก็อย่าละ
เฮือน นี่เฮียเฮาบ่มีผู้หญิงเฮาบ่มีผู้ชายเฮือนเฮา
ในเฮือนน่ะมันบ่มีผู้หญิงเนาะเอาอีกคนหนึ่ง
<laughs> เพิ่นยังอยากได้อีกผู้หนึ่งเด้พี่น้องอย่าเผามันเด้ออย่าเผามันเพิ่นว่าเอาอีกผู้หนึ่งเพิ่นว่า
<laughs> ฮะ อันก็อุปลาซิวเนาะ อันแมงแคงพี่น้องเอ้ย บัดนี้เฮาก็สิมา
ปรุงเด้อพี่น้อง
ปรุงเนาะ
ได้เด็ดหัวออกคักแน่เลยพี่น้อง
อืม
มันจังแซ่บ
อุเดี๋ยวแซ่บเลยโอ้ยจะพักกระแยงบ่
ผักอีตู่ก็พอแล้ว
ใส่ผงนัวพี่น้องเอ้ย
ปลาแดก
ตามด้วยปลาแดกลงไป น้ำปลา
นิดนึง
ใส่หัวสีไข่พี่น้องใส่ตะไคร้เนาะ
เบิ่งค่อยสิเอา
ใส่หัวหอมโอ้ย
ผักหอมพี่น้อง
คือกี่หอมผักบันพี่น้อง
อุ้ย ผักอีตู่
ใบนางตู่ปกหนาเนาะ
เอาไปอูบด้วยพี่น้อง
บ่ได้ใส่น้ำบ่
ใส่น้ำน้อยหนึ่งเลยพี่น้อง
บ่ใส่หลายเนาะ
อืม ใส่น้ำน้อยหนึ่งน้ำดื่ม
ตาอ้นมันก็ซอยมะเผ็ดลงใส่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เพิ่มความเผ็ดเล็กน้อย
แม่นต้องมีความเผ็ดเล็กน้อย
ใส่น้ำ
น้ำเปล่า ใส่น้ำอุหมอได้พี่น้องบ่ได้อุใบตองอุหมอเอามาจังไว
ไผ่ก็แห้งๆแดงครับพี่น้อง ซอย
สิใส่ขวดจิโร่ให้มันหอมจ้ะ
ใบมะกรูดบ่เนี่ย
แม่นแหละ กูด
ตาอ้นมันก็ซอยสีไข่พี่น้อง หัวสีไข่เนาะ ลงไป
เบิ่งอุคิด อุปลาซิวพี่น้อง ว้าว ควันควัน
ไผเสียเบียร์ตกลง
พี่น้อง
เราฟ้องบ่ ใส่เด้อพี่น้องเด้อใส่มากระทะ โอ้เสียงหอมคักเลยเด้
โอ้สิไข่
ตัก
ใบขี้หูด นัว
ใส่ผงนัวลงไปพี่น้อง
น้ำปลา
ช่วง ลงกระตะอ้นใหม่ๆเพิ่นมักทอดให้กินจิหล่อพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละไป
เพิ่นซื้อจิหล่อมาแล้วก็
ทอด
ทอดเนาะคั่วพี่น้องเอ้ย คั่วให้แม่มันใส่น้ำมันเนาะ
แม่นแหละ คนกัน
ข้าวโพดแห้งๆพี่น้องเอ้ย คั่วพี่น้องเอ้ย เตาเนี่ยจะกว้างกว่าเนาะ
เปลี่ยนเตาเลยพี่น้อง
อืมใส่น้ำมันหมูลงไปพี่น้องน้ำมันกุ๊ก
สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคน กินข้าวจ้า หมกปลาซิวขวดจิรอแมงแคงเบิ่ง หมุนมาผีก่อน
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
อู้ติดเขาเฮ้ย
เอา
รู้สึกไงได้อัน ได้หูจักว่าได้ลูกชายนี่
ภูมิใจหลายพี่น้อง
ภูมิใจหลายที่ผลิตได้ลูกชาย
ลูกชายก็ได้ยิ่งก็ดีพี่น้องเอ้ยบ่ได้ว่า
เอ้า
ขอเพียงแต่ เกิดมาสุขภาพแข็งแรงเนาะสมบูรณ์
โอ้ยแห้ง
เนาะ
ยันอยู่ปึงปึงอยู่น้ำท้อง
ยังยันอยู่บ่เดียว แม่งไม่แข็ง มันสีแสบด้วยครับ
แข็งแรงดี อ่า เอฟ ซี บอกว่าคือบอกผักทองกับเรายังไม่ได้คุยเลยพี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าหอมครับ
เราเป็นหมออยู่ในอันห้องหมอเมืองนั่นแหละแล้วเราไปเปิดคลินิกของเราต่างหาก สี่โมงแรงเนี่ยเราไปเปิด เรามาเปิดคลินิกแล้ว มันก็บ่ได้คุยเรื่องว่าผักที่ส่งพิเศษน้ำลาวเนาะบ่ได้ยังบ่ได้คุย แล้วก็มาเลย ค่าเอโก เอฟ ซี ทามันหันเนาะ ค่าเอโกน่ะร้อยกว่าบาทเด้อพี่น้องเด้อ ห้าสิบพันกีบบ่ฮอดสองร้อย
เบิดกับเขาต้องไม่นะ
เบิดเลย
มีหาง
อืม เอาไปทางเจ้าซะ อืม ปิดเขา ถ้าปิดไว้ในเรื่องในพัดลมใกล้นี่ผัด
ยังไม่ตกเลย
ร้อยกว่าบาทค่ะเอโก
สิบพันเนาะ
ห้าสิบพันกีบ คิดว่าสิแพงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเคยเอโกแต่อยู่ห้องหมอนะ บ่ให้แปลกเลยพี่น้องเอโกอยู่คลินิกอยู่น้ำลาวห่ำ สิบเก้าสัปดาห์ท้องห้าก็ได้สิบเก้าสัปดาห์เลย ถ้าอยู่ห้องหมอห่ำเฮ็ดให้ว่าเศร้าสี่สัปดาห์พี่น้อง ทางห้องหมอ หมอหะนะหมดแพทย์อยู่ในหันนะ เศร้าสี่สัปดาห์แล้วว่าท่าน ถ้าทานหมอผู้นี้เว้าผัดยังพันฮอด หากับสิบเก้า อืมแซ่บแมงแคงพี่น้องเอ้ย ไข่เต็มท้องเลย
ยังไม่พี่น้อง
กินข้าวตกแมงไหม
ยามันเนาะ
ฝนตกบดมือ
เติมผมก่อน ยังไม่เนาะ
กินข้าวแซ่บกว่าเก่าว่ากัน อูปลาซิวนี่ก็เก็บหัวมันออกข้างในมันยังบ่แยะหัวมัน เก็บออกเช้า มันก็มาอุ แซ่บขนาด พอเทาวันก็อยู่หลังกล้องพี่น้อง มาเด้อ พอเทาวันนี่นอนเล่นอยู่หลังกล้อง ฉันได้หลานชายแล้ว พอได้ซอย พอเฒ่าได้อยู่ใกล้ๆกัน
อืม ทำสิใช่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออสำนองลุงใช่อย่างเดียวเลยครับ
แต่เพื่อนเฮามีแต่ผู้หญิงน่ะมัน ยากอยู่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ผู้ชายนำหันดี มันได้มียิ่งเห็ดบ่ได้กับผู้ชายเห็ดแบบนี้ค่ะ มีแต่ผู้ชายกับบ่ดี
อ๋อ
เพราะว่าเวียกเฮือนการเฮือนนี่มันต้องมีผู้หญิง ล้างถ้วยล้างบ่วงปัดเฮือนปัดซาน เวียกผู้หญิง มันมันใช้ไพ่ขาดบ่ พอหักทอหัวเห็ดบ่เป็นผู้หญิงต้องได้ผู้ชาย
พอสิสอนให้วิชาพี่น้อง บ่ นั่นดอก
โตเพิ่นนั่นแหละสอน
สอนวิชาให้ลูก
อย่าอย่าสอนเล่นเกมเลย
<laughs> บ่ดอกสอนเพื่อนเป็นเพื่อนไพ่แล้ว
เนาะ
อ๋อเจ้า
เราก็บอกไว้ก่อนแล้วขอย่านเนาะ ลูกลูกมามามาเปิดเครื่องก็พอพอปะออกมา
สอนแปลงพื้นแปลงไพ่เฮ็ดหั่นก่อสอกก่อสร้างแล้ว
ลูกลูกยิ่งยิ่งพอปะ
เอาคนละอย่างแล้ว
เรานัวหัวหมวนเลยและ เอฟ ซี หูดี แม่กับผัวเฮาคือเก่าเลยพี่น้องแบบไหนเอากันแล้ว
จับลงเลย
แค่ว่าอันนี้กันเนาะ
อืม
แค่ไปเผาวันยุ่มยุ่มยุ่มย่างกล้องฮะอืมมามาลูกเดี๋ยวจานไข่จะลูก
มาข่าว
อืม อืมกินอยู่ในบ่ อ่ะ
ไปนั่งทิ้งดวงเจ้าชาย
อืมไปไปไปลูก บ่สบายเลยพี่น้องกันเนาะ
เอ้ยฮะลูกปลาตัวอยู่
สบายดีจ้าพี่น้องไปช่วยอยู่ทุกคนเลยจ้า
คือเหลื่อมเนาะบ่วูบวับวาบมองเขาตั้งกล้องมันเป็นอะไร
อืมกล้อง
สิเที่ยวเบิ่งอยู่หันแล้วคลิปอ่ะ เที่ยวเบิ่งจักสิบลบในเบิ่งลูกติงพี่น้องเอ้ย เบิ่งเพิ่นติงเงาๆ แซ่บไปหมกปลาซิว
สมใจแม่แล้วเนาะมัน
สมใจแล้ว
อืม
สมใจแม่แต่บ่สมใจพ่อ พ่อเพิ่นอยากได้ผู้หญิง คันว่าผู้หญิงนี่เต้นเดาะเต้นดองนะ มันก็มีแล้วผู้หญิงนั่งลุงนะ อืมแสบมันแข็ง
น้องลงก็คือสิดีใจพี่น้องเอ้ย
อืม
เพราะว่าเป็นย่าน
เป็นยากยาก
น้องใหญ่มา
เป็นยากยากของเหล่นเพิ่นมันเข่ามาเฮ้ย
ในกลางเดือน
โอ้ยเจะเลื่อนอาหารว่ากินข้าวหลาย มันตัวนี้ของใครตัวผูอะ เหนียวมันหลาย มันแข็ง
ตัวผู้ตัวแม่ซับไป จะเบิ่งเพศแมงแคงเป็นบ่อันนี้ตัวผู้ ตัวน้อยๆเห็นบ่ ตัวผู้เลย อันนี้ก็ตัวผู้ นี่นี่นี่ตัวแม่นี่คน เห็นบ่
อืม
บ่ เดี๋ยวสิเป็นเพศตัวแม่
เอามาให้เมียกินซะอืม
แมงดาเพิ่นมักตัวผู้พี่น้องแมงแคงเพิ่นมักตัว ตัวแม่
มีไข่เนาะ ไข่เต็มท้องเลย
ข้างหน้าไปเลือกปัญหาตัวใหญ่ได้แมงดา ไว้กินมื้ออื่นนี่อุ่น
แซ่บไปเลยอุเนี่ย ตะวันเลย จับมันเปิดด้วย เก็บก่อนให้มากินน้ำกัน ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามช่องกาหน้าตาอ้นเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย
ขอพี่น้องบ๊ายบาย